เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมแบรนด์บางแบรนด์หรือคอนเทนต์ครีเอเตอร์บางคนถึงมีเอกลักษณ์ที่แบบไม่มีใครลอกได้เลย วันนี้เราจะมาถอดรหัสความลับเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า Signature Skills Canvas เพื่อไปดูกันว่าอะไรที่ทำให้แบรนด์เหล่านี้กลายเป็นตำนาน คือเป้าหมายสูงสุดของการสร้างแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การตะโกนบอกโลกว่าเราแตกต่างนะครับ แต่มันคือการสร้างพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาแทนที่เราได้เลยต่างหาก วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนจากแค่ไม่เหมือนใคร ไปสู่การเป็นหนึ่งเดียวได้ยังไง เรามาเริ่มเจาะลึกจากเคสจริงกันเลยดีกว่า กับช่องที่ชื่อว่าตานุ เอ็นเตอร์เทน คือช่องนี้มีปริศนาที่น่าสนใจมากซ่อนอยู่ ทำไมบางวิดีโอของเขาเนี่ยคนถึงดูจนจบ แล้วแชร์กันเป็นไวรัลเลย แต่บางวิดีโอกลับถูกปัดทิ้งตั้งแต่ไม่กี่วินาทีแรก เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลองดูตัวเลขในสไลด์นี้สิครับ โอ้โห น่าทึ่งมาก วิดีโอประตูที่เปิดไม่ได้เนี่ย มีคนดูจนจบเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราต้องแสวงหากลับมีคนดูแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เอง ความแตกต่างนี่เกือบ ห้า เท่าเลยนะครับ นี่มันเกิดจากความบังเอิญ หรือว่ามันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญ อะไรคือสูตรลับที่ทำให้ผลลัพธ์มันต่างกันราวฟ้ากับเหวขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของหัวข้อแน่ ๆ แต่มันต้องมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น และนี่คือสิ่งที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ คำตอบของปริศนาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยนะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวที่ถูกวางแผนมาอย่างดีเลย เป็นเหมือนแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่ตัวตนของแบรนด์ที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ และนี่ก็คือเครื่องมือที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดครับ Signature Skills Canvas หรือถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือ Canvas ลายเซ็นจุดแข็ง ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือเครื่องมือที่ใช้ถอดรหัส ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ ออกมาให้เราเห็นเป็นรูปธรรมเลย จุดเริ่มต้นของทุกอย่างใน Canvas นี้ ก็คือการตอบให้ได้ก่อนว่า ตัวตนหลักหรือ Core Identity ของเราคืออะไรสำหรับช่องนี้คำตอบก็คือการเป็นนักสื่อสารที่เข้าใจมนุษย์และมีจิตวิญญาณ ครับ ไม่ใช่แค่คนทำคอนเทนต์ แต่เป็นเหมือนเพื่อนที่เล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง นี่แหละครับคือรากฐานที่มั่นคงของทุกอย่างที่จะตามมา เอาล่ะครับ พอเรามีรากฐานที่แข็งแกร่งแล้ว เรามาดูส่วนประกอบหลักที่จะสร้างตึกให้มันโดดเด่นขึ้นมากันบ้าง นั่นก็คือ ห้า ทักษะที่เป็นเหมือนลายเซ็นเฉพาะตัว ที่ทำให้แบรนด์นี้ยากที่จะมีใครทำตามได้ ห้า ทักษะนี้คือเสาหลักของแบรนด์เลยครับ ได้แก่ Story Empathy Human Insight Hunter Meaning Translator Persona Architect และสุดท้าย Soul Branding ชื่ออาจจะดูเท่ๆนะครับ แต่แก่นของมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อเลย ทักษะแรกคือ Story Empathy ครับ มันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องเก่งนะ แต่คือการเล่าเรื่องที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเรื่องของฉันเลยนี่หว่า เหมือนกับวิดีโอประตูที่เปิดไม่ได้ที่ทุกคนเคยรู้สึกว่ามีบางอย่างที่อยากทำแต่ทำไม่ได้ มันคือการสร้างสายสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ทรงพลังแบบนี้ล่ะครับ ต่อมาคือ Human Insight Hunter หรือนักล่าความเข้าใจมนุษย์ นี่คือความสามารถในการมองทะลุเข้าไปในใจคน เพื่อให้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความหวัง หรือความฝัน โดยที่เราจะไม่ไปตัดสินเขาเลย แต่จะพยายามทำความเข้าใจแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ ทักษะที่ สาม คือ meaning translator หรือนักแปลความหมายครับ คนที่มีทักษะนี้จะสามารถย่อยเรื่องที่มันดูซับซ้อน อย่างการลงทุนหรือการตลาด ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่ใครๆ ก็เข้าใจได้ใน ห้า นาที และที่สำคัญคือ ไม่ได้แค่สอน แต่กระตุ้นให้คนฟังรู้สึกว่า เออ ฉันก็ทำได้นี่นา แล้วอยากจะลุกขึ้นไปทำตามทันทีเลย สี่ คือ Persona Architect หรือสถาปนิกตัวตนครับ นี่คือการออกแบบภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้มันชัดเจน น่าจดจำ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องจริงใจ สอดคล้องกับตัวตนข้างในของเรา ไม่ใช่การพยายามเป็นคนอื่น แต่เป็นการเลือกหยิบแง่มุมที่ดีที่สุดของตัวเองออกมานำเสนอ และทักษะสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ Soul Branding หรือการสร้างแบรนด์ด้วยจิตวิญญาณครับ ปรัชญานี้มองว่าการทำธุรกิจมันไม่ใช่แค่การขายของ แต่คือการสร้างแบรนด์ที่มีหัวใจ มีความจริงใจเพื่อเปลี่ยนสถานะจากลูกค้า ให้กลายเป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน พอเราเข้าใจ ห้า ทักษะที่เป็นแก่นแล้วคำถามที่หลายคนคงสงสัยก็คือ เอ้า แล้วจะเอาไปใช้จริงได้ยังไง คำตอบอยู่ในโมเดลที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ที่เรียกว่า ไฟว์ ซี ครับ โมเดล ห้า ซี นี้คือภาคปฏิบัติเลยครับ เริ่มจาก หนึ่ง Core Story ก็คือการเริ่มต้นจากเรื่องจริงที่มีความหมาย สอง Connect คือการเชื่อมโยงเรื่องของเราเข้ากับใจของคนฟัง สาม Clarity คือการสื่อสารให้มันชัดเจนและเข้าใจง่าย สี่ Character คือการใส่ตัวตนให้น่าจดจำ และสุดท้าย ห้า Compassion คือการทำทุกอย่างด้วยความรักและความเคารพในความเป็นมนุษย์ ดังนั้น ประเด็นสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ลูกค้าไม่ได้ซื้อความเก่ง แต่เขาซื้อความเข้าใจครับ ประโยคนี้สรุปหัวใจของโมเดล ห้า ซี ได้ดีที่สุดเลย เพราะมันย้ำเตือนเราว่า การสร้างความเชื่อมโยงทางความรู้สึกเนี่ย มันสำคัญกว่าการพยายามขายของเสมอ และทั้งหมดนี้ก็จะหลอมรวมกันจนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า DNA ที่ลอกเลียนไม่ได้ ซึ่งประกอบด้วย สาม ส่วนสำคัญครับ Mindset ที่มองคนเป็นมนุษย์ Skill Set คือทักษะการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้งแต่เรียบง่าย และ Heart Set คือการทำทุกอย่างด้วยหัวใจ สาม สิ่งนี้แหละครับ คือแก่นแท้ที่ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้เลย เอาละครับ ตอนนี้เรามีเครื่องมือและมีความเข้าใจเรื่อง Canvas กันแล้ว เรากลับไปที่ปริศนาตั้งต้นกันอีกครั้งดีกว่า ลองมาดูกันว่า พิมพ์เขียวนี้จะช่วยไขความลับเบื้องหลังตัวเลขที่เราเห็นในตอนแรกได้จริง ๆ หรือเปล่า และนี่คือคำตอบที่ชัดเจนมากครับ สไลด์นี้แสดงให้เห็นเลยว่าวิดีโอที่ทำผลงานได้ดี ล้วนเชื่อมโยงกับหลักการใน Canvas ทั้งสิ้น รวยตลอดชีวิต คือการใช้ Human Insight เจาะลึกความต้องการของคน ประตูที่เปิดไม่ได้ ก็คือตัวอย่างชั้นดีของ Story Empathy ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ร่วม และ หก เคล็ดลับเปลี่ยนยอดไลค์ก็คือการทำหน้าที่ของ Meaning Translator ที่ย่อยเรื่องยากให้ง่ายนั่นเองครับ ดังนั้นปริศนาจึงถูกไขแล้ว ข้อมูลมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คอนเทนต์ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความเข้าใจมนุษย์ การเล่าเรื่องที่เข้าถึงใจ และการใส่จิตวิญญาณลงไป ผลลัพธ์ที่ได้มันจะก้องกังวาน และสร้างความผูกพันกับผู้ชมได้ลึกซึ้งกว่าอย่างมหาศาล และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำเลยก็คือ Signature Skills Canvas ไม่ใช่สูตรลัดปั๊มยอดวิวนะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวในการสร้างแบรนด์ที่ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความจริงแท้ และเป็นที่รัก จนถึงจุดที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาแทนที่ได้เลย และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปขบคิดกันครับว่า ถ้าเราลองนำ Canvas นี้มาใช้กับตัวเอง หรือแบรนด์ของเรา อะไรคือ ดี เอ็น เอ ที่เป็นเอกลักษณ์ และไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ของเรากันแน่